งั้นนะทำไมมันยิงไม่โดนวะ นี่ไง หัวแตกแดงเตอะ มามึงวิ่งมาหัวแตก เอาวิ่งมา นี่ไงหัวไปเม็ดหนึ่ง ยังไงก็ไม่รอดนะครับตัวนี้ โดนกูจับย่างแน่นอน ก็อดซิลล่าน้อง ได้ไปแล้วก็อดซิลล่าสองสามตัวแล้ว
Unstoppable.
นี่ไงวะ มี ก็อดซิลล่าอีกตัวหนึ่ง โอ้โห ยิงไม่โดนมันเฉยเลยอย่างเงี้ย เอาไม่ต้องให้วอน้องลงให้วอลหมดนี่ไง เอาปล่อยสกายเลอร์เสร็จตัวตัวเองอีก นี่ไง
Rampage.
เนื่องจากวันนี้เป็นต้นเดือนตุลาคมนะครับ ทำให้ จี เอ็ม เนี่ยมันมีการเขาเรียกว่า มีการใจดีนะครับแจกชุดก็อดซิลล่าตัวน้อยนะครับ นี่เป็นไงเฟี้ยวเปล่า นี่แต่วันนี้ผมได้มาใส่เล่นนะครับผมจะมาตามล่าก็อดซิลล่า แน่นอนมันต้องเกลื่อนเซิร์ฟแน่ๆเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ นี่เป็นไงมันต้องชุดนี้นะครับตามล่าก็อดซิลล่าแล้วก็มาเผาเป็นไส้กรอกกินนะนี่ <laughs> แล้วก็ไปตามล่าก็อดซิลล่ากันเลยนะครับ ไป มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยบนเครื่องบินอุ้ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ดูหมูว่า มันจะเป็นการปรับ patch ใหม่มาเล็กน้อยนะครับ map ก็
I don't know where we are,
ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมแหละ
but I'll get us out of here, Kelly.
เออ
I promise.
เดี๋ยวเราก็ลงที่หอนาฬิกาดีกว่านะครับ ไม่ได้ลงเมืองนี้มานานนะประมาณสี่ร้อยปีเลยอะ มีคนลงกับเราประมาณ สามคน เฮ้ยสามตี้ดิ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เฮ้ยมันแยกไปตี้นึงฮะ แล้วมันก็เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ งา น้อง มึงลงกับกูมึงคิดผิดนะน้องเอ้ย งาลงด้านหลังกูซะด้วยอย่างนี้กูโดนกูเล่นแน่นอน อ่ะตกวันนี้ โอ้โหไม่มีปืนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงใจเย็นก่อนเพื่อน
ได้ปืนแล้ว
ขออนุญาตเอาปืนมาหนึ่ง เฮ้ยมันมาว่ะ อยู่ใต้บ้านนะนี่เป็นไงสเต็ปดักไอโว อ่าจ่อน้องมึงจ่อเอาร้อยหน้าไปกิน อ่ามันไปแล้วครับ หุ้ย หกก้อนว่ะ มาเลยกูโดดช้าเลยอะมาเลย อะไร นี่เป็นไง มืออย่างไวอะ เอาน้อยหน่าไปกินอีกลูกนึง สเต็ปดักไว้ก่อนเอามาอยู่นี่ ไอตัวนี้ดูเหมือนมันไม่มีปืนนี่ โอ้โหไม่มีปืนก็เหี้ยโอ้โหกับดักระเบิด ใจเย็น ใจเย็นไอ้หนูน้อย มาของผมมันตัวแตก เอาน้อยหน้าฟาซูก้าไปกินปึ๊บ ปึ๊บอีกลูกนึง มามึงโผล่มา ให้มันโดดมาโดดนี่เป็นไง สเต็ปวิบวับ นี่เป็นไง สเต็ปมั่วซั่วคราวนี้ มามึงโผล่มึงตัวแตก โอ้โหไปละ นี่ไงจุกจุกจุกนี่ไง อุ้ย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  ไปแล้วไม่อยู่แล้วครับเราต้องใช้สเต็ปคิวคอนเทปนี่เป็นไง โอ้โห ช็อตนี้แหละกูจะสวนมึงตายตายเรียบร้อย
Wipe out.
<laughs> คนมันเล่นตึงอะครับ ก็บอกเลยแค่นี้ คนเดียวเอากูไม่อยู่หรอกน้อง โอเคสวยงามครับได้กระสุนปืนลูกซอง ดูเหมือนว่าไอ้โรงเก็บเครื่องบินเก่านะมีคน กำลังฟาร์ม airdrop เฮ้ย SCAR ว่ะ SCAR ฟรีนะครับ <laughs> แล้วก็ต้องมาทดสอบ damage กันนิดนึง โอ้ยขึ้นรัวๆเลยว่ะไอ้ตัวเนี้ย มันไม่มีคนแล้วครับเดี๋ยวเราก็ ย้ายถิ่นฐานแล้วกัน ไปตรงโรงเก็บเครื่องบินนะครับ ไปกันเลยรออะไรไม่รู้อะไปละ โอ้ตะกี้มันยังมีคนฟาร์ม airdrop อยู่เลยคราวนี้มันหายไปไหนหมดแล้ววะ เดี๋ยวคราวนี้ฟาร์มของก่อนนะ ไม่ฟาร์มกระสุนไม่ใช่ฟาร์มของ ไม่กอสามอ่ะ โอ้โหแป๊บเดียวคนหมดไปแล้วสามสิบเจ็ดคนเอ้ยไม่ใช่ เหลืออยู่สามสิบเจ็ดคนเออ ไปอยู่ไหนกันหมดวะเอ้ยนั่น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 ผมมาละ มีกี่ตัววะตรงเนี้ย เว้ยไปที่ตู้ดิดตัวนึงละไอ้ที่ดิดโอเคมันวิ่งไปแล้วครับเฮ้ย บนปะวะ เอาอยู่นี่ วิ่งหนีแล้วโอ้สับสะโพกสับสะโพกเรียบร้อยหัวแตกเฮ้ยตัวแตก
Double kill.
คล้ายหัวเหมือนกันนะ แล้วก็เพื่อนมันหน้าดีดไปนู่นนะ เอ้ยนี่นี่นี่เป็นไง คุณยืนเด้อน้อง เอ๊ะโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้ skin ตู้นี่มันโคตรเหมือนคนไหน เอ้า ชื่อตัวเองเหรอ บอกเลยนะไม่มีใครคมเท่าผมอะในจักรวาลเนี้ย
Triple kill.
สกา อ้าวศพ อ้าว อ้าวศพหาย เฉยเลย โอ้ โอ้ย เฮ้ยเจียมมึงปรับใหม่เหรอวะ ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับอยู่ดีๆศพก็หายเนี่ย เดี๋ยวเราดีดตามเพื่อนมันไปนะครับ รอดูไว้เลย step เนี้ยไม่มีใครทำได้ รอดูไว้เป๊ะ ตรงสันพอดีเป๊ะ ไม่ไม่เป๊ะว่ะมีคนโดดมา โอ้โห ตะกี้มันว่างนะทำไมมันยิงไม่โดนวะ นี่ไงหัวแตกแดงเตอะ นี่ไงเหลืองเตอะ
Quadra kill.
เดี๋ยวเราก็ดักมันไว้ตรงนี้นะครับ เราเพิ่งเจอก็อดซิลล่าไปแค่ตัวเดียวนะครับโอ้โห ไอตัวนี้จะเป็นก็อดซิลล่าโอ้ไม่ใช่ก็อดซิลล่าโอ้โหเป็นลิงว่ะ เฮ้ยมันลิงว่ะมันน่าเล็งหัวเรา นี่ไง นี่ไงนี่ไงอัดตัวไป อย่างน้อยก็ ตานี้ก็ต้องได้ยี่สิบคิวอะ เราเป็นนักซุ่มยิงนะครับ อุ้ยมันตัวโดดมาว่ะ ตัวใหม่ตัวใหม่ โอ้โหนัดละแปด ทำก็ได้นิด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 ติดติดติดเดี๋ยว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 โอ้ยสกายเลอร์มามา ดีนะที่เรายังมีตัวหลบ ไอ้ตัวนี้มันวิ่งมาอ้อมมาวิ่งอ้อมมามา มามึงโผล่มึงหัวแตกอือหืออีกแล้วว่ะเป็นบั๊ก มาคราวนี้แหละชะตากรรมสุดท้ายของมึง หัวแตกเรียบร้อย ไม่พลาดอยู่แล้วนะระดับเซียนนี่นี่อุ้ยอุ้ยใครรอดวะ
Dominating.
ไปดีกว่านะใครรอดนี่ไม่อยากสู้ด้วย ไปตั้งหลักก่อน มามึงวิ่งมาหัวแตก อ้าววิ่งมา นี่ไงหัวไปเม็ดหนึ่ง ยังไงก็ไม่รอดนะครับตัวนี้ โดนกูจับย่างแน่นอน ก็อดซิลล่าน้อง ได้ไปแล้วก็อดซิลล่าสองสามตัวแล้ว
Unstoppable.
ตามเป้าหมายของเราคือสี่ตัวนะครับ เนื่องจากเสื้อเราก็มีอยู่ไส้กรอกสี่ชิ้น <laughs> หกคิวอะ ตอนนี้ผมไม่น่าได้แล้วอ่ะ สามสิบคิวอะ เฮ้ย นี่ไหนวะ มี ก็อดซิลล่าอีกตัวหนึ่ง โอ้โห ยิงไม่โดนมันเฉยเลยตะเกีย อ้าวไม่ต้องให้วอน้องโอ้ยให้วอเราหมดว่ะนี่ไง เอาปล่อยสกายเลอร์เสร็จตรวจตัวเองอีก นี่ไง นี่ไงโอ้โห
Rampage.
ไอ้ก็อดซิลล่าตัวนี้นี่ ถ้าทางมันไม่ค่อยดุนะครับ เดี๋ยวเราก็เอามาเป็นสัตว์เลี้ยงดีกว่า <laughs> ในโดนมีอีกตัวนึงไหมอ้าวมีด้วย ด้านบนหรือเปล่าวะหรือว่าด้านล่างวะ ไม่เห็นน่ะ มันน่าจะไปด้านบนแล้วนะ โอเค มันน่าจะเพิ่งโดดอ่ะตัวเนี้ย เดี๋ยวเราดีดไปคาตูนะครับ คนเหลือยี่สิบห้าคนเราเพิ่งได้เจ็ดคิวเอง เฮ้ยลงเก็บเครื่องบินเก่ามีคน ชุบ เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนโดดมีคนโดด <laughs> โอ้โหด้านขวามีรถมาว่ะ มามึงลงรถมึงตายแค่นั้นแหละ วืด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โห มันยิงโดนได้ไงวะ ขนาดกูหลบไว้แล้วนะ ตรงนี้มีอยู่สองตัวนะที่เสาไฟนั้นตัวหนึ่งแล้วก็ในเมืองอีกตัวหนึ่ง เอามึง นี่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 เอออุ้ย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 
คิวคูลดาวน์อยู่
อุ้ย เกือบแตก ตัวนี้ยังไงมันต้องมาชาร์จเรานะไอตัวนี้กำลังเจาะ เดี๋ยวไปดักไว้ฝั่งนู้น มึงมาชาร์จกูมึงตายแค่นั้นแหละ นี่ไงขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อน เอาเราน้อยเราน้อยหนามกินอุ้ยลิ้นพันไปหมดแล้วตอนนี้ ไอ้สองตัวนี้นี่ก็อดซิลล่าสองตัวนี้มันดุนะ มีก๊อตขาวกับก๊อตเขียว เกมนี้ก็น่าจะโคตรอิ่มอ่ะตอนนี้อิ่มก็อดซิลล่าเฮ้ยมาแล้วว่ะนี่ไงไอ้เขียว โอ้โห โอ้ยมันเล่นถูกก้อนนะครับตัวนี้ แพ้น้ำแข็ง ไปแล้วไปฝั่งขวาละ เป็น skill โยนดักนะครับโยนไปรูปมันจะมีแบบ skill warp ไง warp ไปฝั่งขวานะเฮ้ยมาชาร์จมาชาร์จ ผมตัวแตก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แตก นี่ไงนี่โอ้ยเขาถืออีกเม็ดเดียวมันก็น่าตายละ ว้าวเรียบร้อยตาย
Killing spree!
ก็น่าสงสารนะตัวเนี้ย เอ้ยบนเขานะเรามีอีกตัวนึง มาเดี๋ยวเรารอจังหวะที่มันวิ่งมานะครับมาเลย ไอ้เนี่ย ไม่โป้ให้มันรู้ไป เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โดนลัด โอ้ทุกคน แม่งอยู่ดีโดนลัดเฉยเลยว่ะ ให้อภัยไม่ได้อย่างเนี้ย ผู้ใดบาดมาลัดคอย อยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงโดนกูเฮียแม่งบาดมาลัดกูน้อง นี่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยเหรียญ อยู่ไหนวะ ช่างมานะ หวานเฮ้ยนี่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  ไม้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมันแดงแดงมีแดงแดง
Killing spree!
เอา เอาเป็นศพไปแล้ว ว่ามันเปิดโดนว่ะ อยู่ฝั่งนี้แน่ๆอยู่ไหนวะ นั่นแน่ นี่ เปิดตัวไปก่อน เอาเอาเอา นี่ไงเรียบร้อย headshot หัวแตก ตะกี้ก็เป็น skill พิเศษของผมนะครับ ให้ศัตรูหยุดนิ่งไงแล้วก็ยิงไงยิงไปมั่วๆ <laughs> ตะกี้ฝั่งนี้มันมันมันตั้งให้ผมแล้วมันก็หลบฝั่งเนี้ย น่าหลบฝั่งซ้ายหรือเปล่า มันก็ไม่มีนะ ฝั่งซ้ายเนี่ยแต่ตะกี้มีคนโดดมาละในเมืองอะตัวนึง เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนดีกว่า ช่างมานะไปตัวเนี้ย ไปเปิดกล่องไงไอ้กิจสเกอร์กูจะปึ้งปึ้งบึงบึงเนี่ยมันยิงไงนั่น โอ้เก็บสีสวยงามอุ้ยเก็บเสียง สกาบกเก็บเสียงก็เท่ากับพระเจ้านะครับ ถ้ามีใครร้อยได้เนี่ยแบบโอ้โห นัดละแปดสิบแบบบอกเลย ไอ้ตัวนั้นไปไหนหรอวะ ตะกี้มันยังแบบชุบเพื่อนอยู่เลยไอ้นี่บอกไม่ใช่ อยู่ไหนวะเพื่อนมันก็ไม่ลงมานะ อุ้ย ไม่เห็นเพื่อนมันนะ เนี่ยซูมไปมันก็ไม่มีขีดแดงๆขึ้น น่าจะเข้าวงตายไปแล้วมั้ง โอ้ย สวยแล้วครับจังหวะนี้ผมไม่ได้แปดสิบคิวแล้วตอนเนี้ย เอ้ยนี่นี่นี่อ้าวคิวฟรี
Killing spree.
เรียบร้อย ไอ้ตัวนี้ก็อยู่ดีๆมันก็มาตายวงเฉยเลย <laughs> ฝั่งขวาของเราดูเหมือนจะมีคนนะครับ เดี๋ยวเราก็รอใช้ position ที่ มึงยืนนิ่งหัวแตก กูจะไม่ให้อภัยมึงครั้งต่อไปหัวแตก โอ้ อ่ะ โอ้โห อุตส่าห์กั้นหายใจโคตรนานอ่ะ
Killing spree.
กว่ามันจะมาเวลาที่เรา scope เนี่ยเราต้องกั้นหายใจด้วยนะครับ มันเป็นเทคนิคลับขั้นสุดยอด ถ้าเราไม่กั้นหายใจเนี่ยมันจะยิงหัวไม่โดนไงเออ อ่าคนที่เหลือหายไปไหนหมดแล้ววะ ไม่เหลือแปดคนละ ตอนนี้ อย่างไรก็สิบห้าคิวอะเออ ไม่สามสิบคิวก็ อ่ะ อ่าเรียบร้อย สิบห้าคิวน่าเป็นสองตี้สุดท้ายนะครับ ไอ้ตี้ที่ไอ้อยู่ฝั่งนู้นอะเออฝั่งตรงเนินอะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง วิ่งไปละ วิ่งเข้าโดมไปละอ้าวตายอีกตัวหนึ่งแล้ว เหลือแค่สามตัวสุดท้ายนะ เฮ้ยมันจะสู้กันปะวะ ดูมันตี้เดียวกันทุกคนอ้าวเดี๋ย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 วโอ้โหมันเห็นกูได้ไงวะ มึงพวกมึงตัวแตกกันนั่นแหละ อือหือเหลืองเตอะ อุ้ยสามตัวป่ะ ทุกคนผมจะแบบว่า ไอ้วอลหกลูกอะยังไงก็ต้องไหวอะมาดิ แค่นี้ไม่ธรรมดาไม่ขนาดมือกูอยู่แล้วเฮ้ยเพื่อนขอโทษ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีละคนเฮ้ยเฮ้ยทีละคนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทีละคน มามึงตายหมดนี่ไงสเต็ปสเต็ปนี่ไง ครับเรียบร้อยครับ ไม่ครับเรายังไม่ยอมแพ้นี่ไงยิงไปมั่วๆเปิดโดน แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบโอ้โหไม่มีแล้วบอกครับอ่ะ อ่ะตาย อ่านี่ทรงช่างซะด้วยนี่ไงวิถีที่ไอ้วิถีนินจา โอ้โห แล้วใครมันจะไปไหวว่าสามตัวแต่แย่ถ้าไอ้วอลประมาณร้อยลูกคงจะไหวอยู่นะครับ แบบพันรอบตัวเองแล้วก็ แบบนั้นอ่ะเออ <laughs> อุ้ยจบเลย นี่นะครับทุกคนนะอันนี้เป็นก็อดซิลล่าระดับ rank S นะครับอืม เฮ้ย เอาเป็นว่าการล่าก็อดซิลล่าในคลิปนี้เราก็ล่าได้อยู่ประมาณ สิบตัวนะครับอืมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เปอร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับจุ๊